บินมาจากเชียงใหม่ก็มาเซ็นสัญญาเลย
ครับ
ไม่ได้ถูกไม่ได้แพงนะแต่อยู่ในราคาที่สมเหตุสมผล
ครับ
one two three ไงสามขั้นตอน
ใช้เวลาเท่าไหร่นะ
สี่สิบห้า นาที
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับพวกเราสองคนนะคะ พี่ยุค่ะ
ส้มค่ะ
ที่โตโต้คาอีกแล้วนะคะ
วันนี้เรามีภารกิจส่งมอบรถให้ลูกค้าถึงที่เลยค่ะ
อืมแล้วทำไมต้องไปส่งขอประวัติที่มาที่ไปในการว่าทำไมทำไมตอนต้องไปส่งเขา
ลูกค้าเคสนี้เนี่ยต้องเท้าความนิดนึงว่าลูกค้ามีความกังวลใจนะคะ ตอนนั้นลูกค้าไปเที่ยวอยู่เชียงใหม่แล้วอยากได้รถหนึ่งคัน ก็จ้างบริษัทนะคะ รับดูรถมาตรวจรถถึงที่นี่แล้วก็โอนจองมาก่อนค่ะ
อ๋อคือจริงๆแล้วลูกค้าอยู่กรุงเทพนี่แหละแต่ไปอ่ยู่เชียงใหม่แล้วจังหวะเลื่อนเลื่อนดูอยากได้รถพอดีเจอก็เลยติดต่อเข้ามา
ใช ถูก ใช่ค่ะ เจอ ใช่ค่ะแต่มีความกังวลใจก็เลยจ้างบริษัทเข้ามาดูรถ
อ๋อแล้ว อืม
ซึ่งเราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ
อ๋อ ก็จ้างช่างจ้างอะไรมาดูเรียบร้อย่ก็ได้รับการวารันตีจากทางบริษัทแล้วว่า
ใช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รถโอเคใช่ไหมคะโอเคแล้วก็โอนมาจอง
ใช่ค่ะ โอนมาจองก่อน
แล้วแล้วยังไงต่อคะวันนี้ทำไมคือแล้วแกก็เซ็นไฟแนนซ์เลยหรือเปล่าหรือยังไงแบบไหนเอ่ย
ยังไม่ได้เซ็นค่ะ ลูกค้าเพิ่งนัดเข้ามาเซ็นไฟแนนซ์วันนี้ จริงๆเนี่ยลูกค้าจะมีกำหนดรับรถประมาณวันที่เจ็ด
อืม
แต่ลูกค้ามาเซ็นวันนี้ ลูกค้าขึ้นเครดิตดี รับรถภายในหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะผลอนุมัติ
ก็คือเอกสารมาครบเลย
ถูกต้องค่ะ
เป็นพนักงานบริษัทหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะเป็นเจ้าของกิจการค่ะ
เป็นอะไร เป็นเจ้าของกิจการก็รับรถภายในวันเดียวได้เลยเหรอคะ
ถูกต้องค่ะ
ใช้เวลานานแค่ไหนคะในการอนุมัติ
หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นค่ะ
ชั่วโมงเดียวเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อฮะได้ยินแล้วใช่ไหมคะทุกคนใครที่สนใจนะคะอยากได้รถยนต์มือสองนะคะขอเพียงแค่คุณเครดิตดีเอกสารมาครบนะคะไม่ว่าคุณจะทำเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นพนักงานบริษัทนะคะสามารถเข้ามาหาเราที่โตโต้คาร์ได้เลยค่ะอันนี้การันตีค่ะว่าชั่วโมงเดียวจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้ทำไมพี่เขายังไงจะกลับเอารับรถกลับเลยหรือยังไงคะน้องส้ม
ใช่ค่ะ ลูกค้าไม่สะดวกที่จะนำรถกลับ เพราะว่าลูกค้าขับรถมาอยู่แล้วคันหนึ่งก็เลยให้ทางเรานำไปส่ง
อ๋อ อ๋อคือพี่เขาขับรถมาอยู่แล้วทีนี้จะคนเดียวขับสองคันก็คงไม่ได้
ค่ะ ใช่ ไม่ได้ค่ะ
ค่ะก็เลยใช้บริการให้เราไปส่ง
ถูกต้องค่ะ
โอเคเราก็ยินดีนะคะที่จะไปส่งลูกค้าให้ถึงที่นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ยังไงเดี๋ยวเราสองคนนะคะก็จะมอบภารกิจอันนี้นะคะให้กับทางพี่ไก่นะคะขาประจำของเรานะคะเป็นคนไปส่งให้กับลูกค้าของเราถึงที่เลยนะคะ
ใช่เลยค่ะใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราสองคน
ลาไปก่อน
โอเคค่ะเดี๋ยวไปพบกับพี่ไก่ต่อเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ ผมไก่โตโต้คาร์นะครับ วันนี้ได้รับภารกิจแล้วนะครับ คือรถคันนี้ครับ อยู่ข้างผมเป็น FORTUNER สองจุดสี่ V นะครับ ปี สองพันสิบหก ซึ่งลูกค้ามาจัดไฟแนนซ์กับเรานะครับ แล้วก็ผลอนุมัติเนี่ยว่องไวมากเลยครับ ผมก็เลยได้รับได้รับมอบหมายครับ ให้นำรถคันนี้ไปส่งมอบถึงบ้านลูกค้าแถวเลียบด่วนรามอินทราครับ เดี๋ยวตลอดทางเนี่ยเราจะมีเก็บภาพบรรยากาศครับว่าเราขับรถยังไงไปส่งลูกค้ายังไงครับ ให้ถึงมือลูกค้าด้วยสภาพที่สวยงามเหมือนเดิมครับ เจอกันครับ ครับสวัสดีครับผมไก่โตโต้คาร์นะครับวันนี้นะครับผมได้ภารกิจมาส่งมอบรถนะครับให้ลูกค้า
ดีครับ
คุณบีสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ บีนะครับ
อ่าคุณบีมาออกรถอะไรกับเราครับ
Toyota FORTUNER นะครับ สองจุดสี่ V ปี สองพันสิบหก ครับ
พี่บีเห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้างพี่เอาพูดตรงๆเลยพี่เอาเอาพูดตรงๆเลย
เอ่อตอนที่เรา คือตอนนั้นผมอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็ดูในเว็บไซต์ของโตโต้คาร์เนาะ
ครับ
โตโต้คาร์นี่ก็มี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 ชื่อเสียงอยู่แล้วในย่านย่านฝั่งธนนะนะ แต่ว่าด้วยตัวเองเนี่ยไม่ไม่ได้มีเวลาที่จะมาดูรถด้วยตัวเอง
ครับ
ก็เลยจ้างบริษัทดูรถมานะ
อ๋อ เห็นเห็นเห็นเซลล์ยุนะฮะอ่าเซ่ลล์ยุกับเซลล์ส้มเนี่ยบอกว่าพี่เนี่ยจ้างแบบผู้ชำนาญเอาใช้คำนี้ดีกว่าผู้ชำนาญเนี่ยมาดูสภาพรถมาดู
ใช เซลยุ ใช่ใช่ครับ
body รถ
ครับ
นะฮะก่อนก่อนซื้อขายกับเรา
เพราะรถคันนี้เราจะให้ทางวิศวกรที่บริษัทเนี่ยเขาขับไป ทำงานที่ระยองนะครับ ก็จะมีการใช้งานค่อนข้างที่จะถี่แล้วก็ต้องตอบโจทย์เรื่องของการประหยัดน้ำมันด้วย
อืม อ๋อใช่อันนี้สำคัญเลย
อ่า สอง สองจุดสี่ V ดีเซลมันก็เลยเลยตอบโจทย์พอดี
ใช่พี่
แล้วก็คุณส้มก็เลยส่งตัวสำเนาเล่มรถนะฮะ
ครับ
คือแล้วเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรซื้อรถที่นี่ไม่มีปัญหา เพราะว่ามีการระบุในเรื่องของการชนหนัก
พลิกคว่ำ
น้ำท่วมตัดตอนะมาให้
อ่าระบุในสัญญา
คืนเงินทุกกรณีก็ ก็ตัดสินใจไม่ไม่ไม่ได้ยากในการที่จะจะจะซื้อรถ
<laughs> ครับ
แล้วก็ราคาก็อยู่ในอยู่ในแรงที่ที่เรารับได้สมเหตุสมผลนะ
สมเหตุสมผลอ่าโอเคสมเหตุสมผลแล้วกัน
คือไม่ได้ถูก
ครับ
ไม่ได้ถูกไม่ได้แพง
ครับ
นะแต่อยู่ในราคาที่ สมเหตุสมผล
อ่าโอเค
ต้องพูดแบบนี้มากกว่านะฮะ
ใช่ใช่ครับโอเค
แล้วเราก็สบายใจที่ได้รถใหม่แท้
ครับ
ในสภาพที่ที่ดี แล้วก็ report ที่ออกมาจากทาง ผู้ตรวจสอบรถอ่ะไอ้ car inspector เนี่ยก็ออกมาในในผลลัพธ์ที่ดี
ครับ อ๋อ
นะโอเค
โอเค
ก็เลยวันนี้วันนี้ก็เลยบินมาจากเชียงใหม่ก็มาเซ็นสัญญาเลย
อืมแล้วก็ไปจัดไฟแนนซ์ทราบข่าวว่าใช้เวลาจัดไฟแนนซ์ใช้เวลาเท่าไหร่นะพี่
นะครับ ใช้เวลาน่าจะสักสี่สิบห้านาทีนะฮะ
สี่สิบห้านาที
ครับ
ใช้เวลาสี่
ถ้าถ้าคุณเป็นคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วหรือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีการเดินบัญชีที่ดีเนี่ยใช้เวลาไม่ถึงสามสิบนาทีหรือสี่สิบห้านาที
ครับ
นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติมีปัญหาติดขัดอะไรก็สามารถคุยกับไฟแนนซ์ได้นะ
ใช่ครับพี่
อาจใช้เวลานะ
ก็ก็
นานนิดนึงแต่ว่าผ่านแน่นอน
<laughs> ครับพี่
นี่ดันทุกเคส
ใช่ <laughs> ครับพี่ก็ก็ของเราเนี่ยก็คือเราจะมีใช้เอาใช้คำว่าเราไม่ใช้คำว่าเซลล์เราใช้คำว่าผู้ชำนาญงานขายดีกว่าเป็นที่ปรึกษางานขายดีกว่าฉะนั้นลูกค้าเนี่ยบอกโจทย์เรามาเนี่ยเราก็คือจะพยายามทำตามโจทย์ลูกค้าได้
ครับ ผู้ชำนาญ ครับ เต็มที่นะฮะ
นะครับโอเคอันนี้ลูกค้านะครับพี่บีของเราเนี่ยใช้เวลานะครับในการเซ็นไฟแนนซ์ยื่นยื่นขอจดสินเชื่ออะไรพวกนี้นะฮะเช่าซื้อรถคันนี้นะครับใช้เวลาเพียงแค่
ครับ
สี่สิบห้านาทีโดยประมาณนะฮะ
สี่สิบห้านาที ครับโดยประมาณ
พี่บีจากเชียงใหม่มาซึ่งไม่เสียเวลาพี่เลย
ไม่เสียเลย
<laughs> แล้วก็ทางผมก็อ่าพี่บีไม่สะดวกผมก็นะฮะถือเป็นบริการดีๆกับเรา
ครับใช่ใช่
อ่าฮะมาส่งมาส่งรถให้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นมีเสียงกับเอ่อเอะอะนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเราเรารีวิวกันแบบ
<laughs> ใช่
<laughs> ร้านจอดรถใช่ เพราะว่าพี่บีด้วยความแบบว่าอ่าพี่บีเป็นคนที่ธุระเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อีก อีกประการหนึ่งที่ที่เอ่อประทับใจก็คือในเรื่องของการส่งมอบรถเนาะ
ครับ อ๋อ
เพราะว่าเห็นในเอ่อโฆษณาบางทีมีรถสไลด์ไปส่งเลยใช่ไหมถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ครับในโดยเฉพาะในช่วงโควิดเนี่ยก็ ก็การบริการมอบรถแบบ Delivery เนี่ยนะครับก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคในช่วงนี้มาก
ใช่ โอ้ยขอบคุณมากเลยครับพี่บี
คือจริงๆคือจริงๆมัน one one two three ไงสามขั้นตอนเท่านั้นคุณคุณจ้างคนไปดูรถใช่ไหมหรือคุณไปดูรถเอง จัดไฟแนนซ์เสร็จปั๊บคุณก็รออยู่ที่บ้านนะเอกสารทุกอย่างก็มาให้เซ็นหมดเลยมันก็เป็นเขาเรียกว่า เอ่อ convenient มากอะนะอืม
อ๋อโอ้ขอบ
ครับ
ขอบพระคุณมากครับพี่กับกับกับความติชมดีๆนะฮะ
ครับ ใช่
ถ้าเผื่อพี่บีมีโอกาสนะฮะซื้อรถเอารถคันเนี่ยพี่บีจะเลือกเราไหมครับโตโต้คาร์
ครับ ก็โดยปกติและส่วนตัวต้องบอกก่อนว่าเราเราใช้ รถรถรถใหม่กับทางไฟแนนซ์ใหม่อยู่อยู่ตลอดอะนะ
ครับ
แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราหาหารถที่ เอ่อเป็นรถที่ไมล์น้อยแล้วก็สภาพสวยเนี่ยมาให้ทาง พนักงานเราใช้แต่นั่นหมายถึงว่าเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของพนักงานด้วยนะครับ
ครับ ครับ
เอ่อคันต่อไปเนี่ยก็คงจะต้องเป็น เอส ยู วี เหมือนเหมือนกัน
<laughs> ครับ
ก็คงต้องเป็นออโต้คาร์ตัวออโต้คาร์เพราะว่ามี มีรถให้เลือกมากนะครับแล้วก็มีมีการสามารถที่จะสามารถตรวจสอบเล่มทะเบียนรถได้ทุกคันนะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่เป็นข้อดีของโตโต้คาร์
ครับนะฮะอันนี้คำถามสุดท้ายพี่สุดท้ายจริง เดี๋ยวผมจะถามพี่บีนะว่า เซลล์ยุกับเซลล์ส้ม เป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจหรือเปล่าครับ หนึ่ง สองและสามครับ
เอ้ ย
ขอบพระคุณมากครับพี่บีนะฮะ
<laughs> ครับ
ยังไงนะครับขอบคุณฝากโตโต้คาร์นะครับขอบคุณที่พี่บีเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับขอให้รถคันนี้ทำให้กิจการพี่บีรุ่งเรืองเฮงๆจนมาออกรถกับเราได้อีกหลายๆคันนะพี่
ครับ ได้ครับ ครับได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากเลยครับ
<chuckles>